มีอะไรไหมครับ
พี่ภูผารู้เรื่องแล้วนะ
อย่างนี้ผมก็ต้องออกจากที่นี่แล้วใช่ไหมครับ
อยู่เฉยๆนั่นแหละ เขาเป็นคนใจเย็นนะเขาไม่ทำอะไรหรอก อีกอย่างก็คงไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้ด้วยอะ ถ้าเกิดว่าเชดอึดอัดอะ ไปดูงานอื่นเผื่อไว้บ้างก็ได้นะ พี่มี connection อยู่อะแต่พี่ช่วย ก็ไม่ต้องคิดมากอะ พี่สัญญาว่าจะไม่ทำให้เราเดือดร้อน
<sighs> นี่ แล้วพี่อะ โอเคไหม มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
พี่โอเค จริงๆมันไม่ได้แย่อย่างที่คิดหรอก คือพี่เขาขอหย่านะแต่ว่า ก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกันยังไม่ได้คุยกันดีๆอะ จริงๆเลิกกันก็ดีนะ จะได้ทำอะไรที่ตัวเองอยากทำสักทีอะ อ้าวเป๋ง พี่ไปก่อนนะ มาหาเชฟเหรอ
ครับ
เข้าไปดิ พี่คุยธุระเสร็จพอดีอะ ถ้าเกิดว่าชอบเชฟเนี่ยไม่ต้องคิดมากนะ พี่แค่จ่ายเงินเฉยๆอะ
มึง มีอะไรก็พูดออกมา
พี่ไปกินเหล้าผมหน่อยดิ
ไม่เอาอะ มึงรู้ป่ะ ตอนนี้กูเหนื่อยสัตว์เลยอะ พรุ่งนี้ก็ต้องทำงานอีก
แต่ผมมีเรื่องต้องคุยกับพี่จริงๆว่ะ รบกวนออกไปกับผมหน่อยได้ไหม
หัวเราะให้โช คชะตาเมื่อยังมีลมหายใจ ยิ้มย่อให้เรื่องเฮงสวยที่ไม่มีคนสนใจ